มาดู intro ครับ เริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่13แล้วก็เลี้ยงคันโยกไว้ ทำตัวเดิม13 15สาย1ช่องที่12ขึ้นมาสาย3ช่องที่14ต่อครับสาย2ช่องที่13 15 13ทำตัวเดิม13 15สาย1ช่องที่12สาย2ที่15มาเป็นคอร์ด G ทาบสาย3สาย4สาย3สาย2ช่องที่12ครับ มาอยู่ท่อนโซโล่กลางครับสาย3ช่องที่12ดีครั้ง ต่อสาย2ช่องที่13ดี2ครั้ง15ต่อช่องที่13ครับ จากนั้นต่อครับ15 2ครั้ง13 15ลงไปสาย1ช่องที่12ขึ้นมาสาย2ช่องที่12ขึ้นมาสาย3ช่องที่14สาย2ช่องที่12 13ขึ้นมาสาย3ช่องที่12เราซ้ำตัวเดิม2ครั้ง9 10สาย4ช่องที่12แล้วมาคอร์ด G สาย5ช่องที่10ก็นิ้วนางเรากดแช่อยู่สาย4ช่องที่12เป็นคู่5 G ต่อครับที่ต่อมาก็จะเป็นสาย3ช่องที่12 2ครั้ง สาย2ช่องที่13 2ครั้ง สาย1ช่องที่15 2ครั้ง ต่อครับสาย2ช่องที่12เป็นช่องที่12 2ครั้ง จากนั้นมาช่องที่19 2ครั้ง ต่อมาช่องที่17 19ได้เครื่องเสียง4ครั้ง ทางมา7 9แล้วก็ได้เครื่องเสียง ตอนนั้นถอยมาเป็นบล็อกคอร์ด C Arpeggio 15 พุทเรามาช่องที่12 2ช่องที่13สาย3ช่องที่12ขยับมานิ้วก้อยช่องที่12 push off ช่องที่8 2ช่องที่8สาย3ช่องที่9สาย4ช่องที่9